ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนมา drop แหวนนั่นเอง ทุกคนอาจจะ เคยเห็นแหวนต่างๆนะครับ ซึ่งแหวนที่ผมจะพามา drop วันนี้นะครับ ก็คือจะเป็น แหวน นาฬิกาพกเกเรนั่นเอง ซึ่งแหวนนี้นะครับข้อดีของมันคือจะได้ความเร็วในการโจมตี 1,000 ครับแล้วก็แถมยังได้ MP มาอีก 200 นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากแหวนนาฬิกาย้อนเวลานะครับผมซึ่งนาฬิกาย้อนเวลาเนี่ย จะมีบวกแค่ความเร็วโจมตี 1,000 นะครับผม ทีนี้ก็จะต่างกันประมาณนี้ แต่ว่า ต้านทานอาวุธและต้านเวทนะครับ ในส่วนของเกเรเนี่ยจะเป็น 90% แต่ว่าถ้าเป็นย้อนเวลานะครับจะเป็น 9% นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราเล่นในระดับหนึ่งแล้วแบบพิ้วๆแล้วนะครับผม เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ต้านอาวุธเยอะ เพราะว่า เราหลบได้ เราเน้นหลบ <laughs> เราไม่ได้สายบู๊ โอเค ก็จะเป็นแหวนนี้นั่นเอง สำหรับใครที่อยาก drop ก็มา drop ได้ ถ้าเป็น1รูนะครับก็ drop ไม่ยากนะครับผม แต่ถ้าเป็น2รูนี้ก็ต้องวัดอยู่ที่ดวงแต่ละคนแล้วครับ โอเค ถ้าถามว่าหาจากไหนนะครับผม มาเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย ซึ่งแหวนตัวนี้ครับเราจะได้จากอีเวนต์ของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผม สำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนก็จะเป็นของตัวนี้เลยในช่วงนี้นะครับผม <coughs> สีแดงๆตัวนี้เลย พอเข้ามานะครับ ของที่เราจะ drop นะครับมันจะอยู่ที่บทที่ 6 นะครับผม 6 ตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่ทำ quest นะครับก็ให้ทำตั้งแต่บท 1 เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับผมจนถึงบท 6 นะครับถึงจะเข้าไปได้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเลย พอเข้ามาก็ จะเป็นห้องอย่างนี้เลยเหมือนตอนที่ทำอีเวนต์นะครับผม นี่จะเป็นห้องนี้เลย ส่วนตัวที่เราจะ drop นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ เงาใครบางคนนะครับผมก็คือตัวนี้เลย นี่ก็จะ drop แหวนมานะครับผมเป็นแหวน พิเศษแหวนอุปกรณ์พิเศษ โอเค ถามว่ามอนเลือดเจ็ดไหมมอนเลือดอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นผมก็ไม่แน่ใจเลือดไม่เยอะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่ง drop ไม่ยากนะครับผมแล้วก็มีคนดูสิครับ มีคนแบบว่ามา drop กัน เรื่อยๆเลย ก็ใครที่จะมา drop ก็แนะนำให้เปลี่ยนตัว luck นะครับผมจะได้แบบมีโอกาส drop เยอะขึ้นนะครับผม ตัว luck นะครับถ้าหากว่าเราอัพ255เนี่ยจะมีโอกาส drop ที่ 25% ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม 25 หรือ 15 อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นในเรื่องนี้นะผม นี่ก็ drop ง่ายๆอย่างนี้เลยก็ชวนเพื่อนมา drop ได้นะครับผม สำหรับใครที่อยากมา drop นี่ไงแหวน drop แล้ว ในส่วนของการ drop นะครับ ก็ใช้ฟาร์มตัวฟาร์มของทุกคนนะครับ ก็เอามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นธนูฟาร์ม หรือว่าจะเป็น ปีกฟาร์ม หมัดปีก MD อะไรก็ได้หมดนะครับผม อยู่ที่คนเลยว่าชอบแบบไหนกัน นี่ไงเราก็จะได้มาวันนี้ ก็ถือว่า drop ง่ายมากเลยนะ มาแป๊บเดียวได้ 3-4 อันแล้ว ก็ผมแบบนี้อยู่ตรงนี้ส่วนตัวก็ยังใช้เป็น1รูอยู่นะ เพราะว่า <laughs> 2รูมันไม่ drop ปีที่แล้วนะครับผมก็มา drop ตัวนี้เหมือนกัน นี่ไงมีคนหาทีมเต็มเลย drop ประมาณ 3 วันไม่ได้ ผมไม่ drop เลย ไปเลย <laughs> เลิก <laughs> เสียเวลาชีวิตเกิน มันไม่ drop นั่นเอง แต่ก็ทุกคนก็สามารถมา drop ได้นะครับผม เผื่อใครที่ดวงดีกว่าผม ผมนี่ไม่มีคำว่าดวงเลย drop ยังไงก็ไม่ออก เราไปดูนะผม ระหว่างอัดคลิปนี้ประมาณสัก 5-6 นาที ดูว่าเราจะได้2รูมาหรือเปล่า ถ้าได้2รูมานี่จะเป็นอะไรที่ เวอร์มาก คริง ใครที่ยังไม่เล่นอีเวนต์ของฮาโลวีนอันนี้ก็ มาเล่นได้นะครับผม ส่วนใครคิดว่ามีไอเทมมาไหนที่ดีๆก็สามารถนำมาแชร์กันได้นะครับผม สำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนนี้ จะได้แบ่งปันข้อมูลให้คนอื่น ได้เก็บมาด้วยนะครับ เพราะว่าแหวนตัวนี้นะครับก็สามารถเก็บได้แค่เฉพาะช่วงอีเวนต์เท่านั้น พอละจบอีเวนต์ไปก็ไม่มีแล้วต้องรอปีหน้าเลย นี่ถ้าหากว่าใครพลาดไปก็น่าเสียดายนะครับผม เก็บไว้ดีกว่าไม่มีเลย สัก1รูก็ได้นะครับผม เพราะว่ามัน trade ไม่ได้ขายไม่ได้ ก็เก็บติดตัวไว้นะครับผม ผมก็ได้มา หลายอันแล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละครับ มันไม่มี2รูเลย ทำยังไงก็ไม่ drop ใครที่ยังไม่มา drop เอ้ย ใครที่ยังไม่ drop ก็พาเพื่อนมา drop ได้ตรงนี้ drop ง่ายๆเลยอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเราจะ drop อยู่ฝั่งไหนก็ได้นะ ที่จริงฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ แต่คนส่วนมากจะชอบ drop ฝั่งนี้กันนะครับ ทีมต่างชาติก็จะอยู่ฝั่งนี้กันเยอะ สำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนก็มาที่สากลได้ มาให้ทีมที่สากลช่วยนะครับผม 1S 1รูเยอะมากครับผม แต่2รูนี่ไม่ตกเลย เวสตอม damage จะไม่ค่อยแรงมาก 20,000 30,000 อันนี้ที่ผมนำมาฟาร์มก็จะเป็น สายปีกนะครับผม ปีกนี่ไงผมใช้เป็นปีก10ปีนะครับผม ก็คือปีกตัวนี้ ปีก10ปีผมชอบตรงธาตุเวท <laughs> แต่มันก็ดีแหละ เพิ่มจาก AG อะไรพวกนี้ โอเค ก็มา drop กันได้ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละ น่าจะหมดอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าเราก็ได้อย่างน้อยๆก็เราก็ได้1รูมาแล้วนะครับผม ยังไง1รูได้มา4ชิ้นละ ไวมาก ก็สามารถมา drop ไปใช้ได้นะครับผม สำหรับสายที่ชอบในการโจมตีเร็วๆเงี้ย ใช้ได้ทุกสายเลย แต่ข้อเสียคือมันอาจจะรับ damage บอสที่แรงขึ้น เพราะว่ามันมีต้านเวทกับต้านอาวุธที่ติดลบ 90 เลย ถามว่า 90 เยอะไหมก็ 1 ใน 3 ของลมกดนะครับ <laughs> เหมือนเราเปิดลมกดขั้นสาม เอ้ย ขั้น1 เพราะว่าถ้าเป็นลมกดเราเปิด 3 ขั้นเนี่ยจะลบ 270 เลย ก็เอาเรื่องอยู่นะ เยอะมากๆ โอเค drop ก็จะมานี้ drop ถือว่า drop ง่ายเลย นี่สำหรับใครที่ยังไม่มา drop ก็มา drop กันได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่มาบอกจุดฟาร์มให้ทุกคนดูเฉยๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับว่าอยู่ตรงนี้นะ บทที่ 6 ของอีเวนต์ฮาโลวีนทุกคนก็สามารถมา drop กันได้ พาเพื่อนมา drop กัน โอเค คลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงแค่นี้นะผม ผมก็ขอลาทุกคนไปตรงนี้แหละ เป็นแหวนดีๆที่ควรเก็บไว้ ควรมี โอเค ไว้เจอกันครับทุกคน